Hollywood Game Night Thailand
กลับมาแล้วนะครับและนี่คือรอบแจ็คพอตของ Hollywood Game Night Thailand รอบนี้สำคัญมากๆนะครับผมบอกเลยว่าแจ็คพอต หนึ่งแสน บาทอาจจะเป็นของคุณได้ถ้าคุณสามารถตอบโจทย์ของเราได้วิธีการก็คือว่ามันจะมีชื่อขึ้นมาที่จอทีวีด้านหลังซึ่งคุณไม่เห็น สองท่านนี้จะเห็นสองท่านนี้จะใบ้ชื่อที่ขึ้นมาข้างหลัง ถ้าเกิดว่าเป็นชื่อเล่นชื่อจริงและนามสกุลก็ต้องตอบให้ครบทั้งสามอย่างตอบได้หนึ่งชื่อ เอาไป สองพัน บาทก่อนพอครบสิบชื่อเมื่อไหร่ในเก้าสิบวิ คุณก็รับไปเปลี่ยนเป็น หนึ่งแสน บาททันทีนะครับคุณมีนครับเพราะฉะนั้นคุณเป็นคนเดียวที่สามารถข้ามชื่อที่ยากๆไปได้ถ้าพวกสองคนนี้เขาส่งซิกมาว่าข้ามข้ามคุณต้องพูดว่าข้ามจะมีชื่อใหม่ขึ้นมาทันที
ครับผม
นะครับแต่วันนี้ผมบอกให้ว่าการรวมแก๊งแบบนี้สามคนนี้เท่านั้นนะครับที่เล่นเกมนี้โซฟาห้ามช่วย
ครับ
ผมเชื่อ ว่า แจ็คพอตมีสิทธิ์แตกได้ดูให้ดีแล้วกันถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มเลยครับขอต้อนรับเข้าสู่ซุปตาเต็มสิบเข้าที่
โอ้ย
ยืนตรงยืนทับไปเลยนะครับ สู้ๆนะครับ สิบชื่อเท่านั้นครับในเก้าสิบวินาที หนึ่งแสนบาทอาจจะเป็นของคุณก็ได้ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว เริ่ม
เอ่อ โอ้โห พระเอกช่องสามครับคุณชายมีใครมั่งเกต
ครับ ไปอีกช่องสาม อะไรนะคะ พี่เกดพี่โป๊ปเจมจิเจมมาบอมธนิน
จอมาถูกต้องไป
เจมมา
เอ่อ เมื่อกี้มีคุณชายใช่ไหมโป๊ปคู่ใครในเรื่อง
โป๊ปคู่มิวนิถา
อ่ะ
มิวนิถาได้ไป
เอ่อ
โอ้ยนานแล้ว
ตลกตลกหกเก้า
ตลกหกเก้าใหม่ดาวิกาเอ่อมิวไรตา
คนเก่า
เฮ้ยเก่ง
มิวริตา
เอ่อแฟนเคนภูมิภูมิ
เอเธอร์สุปรีลา
เฮ้ย ฉันชนะเนี่ยเก่งมาก
โอเค
เอ
โอ้โหเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้พิเศษ
อ อืม
เอ่อเพชรโอภาสสถาพร
เพชร โอ
โอ โอภาส
อ่ะ
ข้ามค่ะ
ข้ามไป
โอเค โอ้โห เออศิลปินเมืองนอกผมบ๊อบเหมือนจินตลาเลยของเขา
ฝรั่งร้องเพลงดังมาก
อาเจลไม่
สีบอล ไม่ไม่ไม่ดังนานแล้วโอเค
ข้ามค่ะ
เอ่อโค้ช acting ครับที่เป็น ชื่อผล
ครู
life coach
ไม้ชื่อ
เงาะครู
life coach
ผลไม้
เงาะครูเงาะสุโขสุ
ค่ะ
ครูเงาะ
กิน
อาหารต้องมีต้องอาหารต้องมีอะไร
ทานเข้าไปแล้วรู้สึกยังไง
อร่อยครูเงาะ
เออค่ะ
สุ
ครับครับ
ข้ามค่ะข้าม
โอเคโอเคโอเค
ข้ามไปก่อน
ตีกอล์ฟ
อุ้ยเป็นนักกอล์ฟ
ตีกอล์ฟไทเกอร์วูด
ลูกครึ่งเมก อ่ะ
ไทเกอร์วูดได้ครับ
ฉันคงไม่อาจทำให้
เออฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ
ข้าวมันไก่
เจมส์เรืองศักดิ์เก่ง
เจมส์เรืองศักดิ์ได้ครับ
เออ
ลูกลูกพี่อ่ำมารินิติพลนักร้องผู้หญิง
เอลลี่อภิรยาอาชิรยา
อ้าว
เออได้
เก่ง เอออุ้ยมี
โอ้โห
โอ๊ยรู้สิบปะเนี่ย
ฮะ
สิบปะเนี่ย
ถ้าสิบมันต้องมีเพลงมา
ความจริงเขารู้นะแต่เขาไม่รู้ชื่อ
ใช
แล้ว
่
คุณรู้เยอะมาก
เก่งมาก
เชิญครับเชิญ
เฮ้ยมาครั้งแรกนะ
เธอรู้รู้
โอ้โหสุดยอดว่ะใบ้ได้ดีขาดชื่อไปนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับได้มิวได้เลยตา
ขอโทษ
นะฮะเพชรโอสถานุเคราะห์
จะได้อยู่แล้ว
เกือบได้แล้ว นักร้องต่างชาติที่ที่เราพูดถึง international เนี่ย Taylor Swift
อ๋อ Taylor Swift
นะฮะครูเงาะรถสุคนได้ไปไทเกอร์วูดได้ไปใช่ไหมฮะเจมส์เรืองศักดิ์ได้ไปแอลลี่อชิรยาได้ไปนะครับผมแล้วก็หมดเวลาไปซะก่อนได้ไปทั้งหมด
อุ้ย
เก้าปะเนี่ย
เจ็ดคนครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท มีข้ามไปหลายคนไง
ใช่ความจริง รู้แต่ว่าไม่รู้ชื่อนามสกุลนามสกุล
พอนึกไม่ออกปุ๊บข้ามเลยนะฮะ
ใช่ และรายละเอียดของนามสกุลมันยากแต่ละคน
ยากยากอันนี้ถือว่ายากจริงๆแต่ว่าก็ทำได้ดีมากๆนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากเพื่อนๆทุกคนนะครับขอบคุณมากครับผู้ชมทางบ้านถ้าอยากลุ้นเงินแสนหรือมาสนุกกับเรานะครับก็สมัครมาตามช่องด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเรามีนัดกันทุกวันอาทิตย์นะครับเพราะนี่คือ Hollywood Game Night Thailand สวัสดีครับ
ขอขอบคุณยูโรเค้กวิปโฟมอาบน้ำโชกุบุสึ
ครั้งแรกต้องขอต้อนรับเลยนะครับแอนซิเลีย
สวัสดีไหมคะ นี่ครั้งแรกคุณแอนซีเรียมเหรอคะ
ใช่
ดีใจที่เชียร์ได้เป็นครั้งแรกของคุณแอนซีเรียมนะคะ
เอ้ย
บอก บอกเลยบอกคนรู้
เขาเป็นคู่จิ้นกันอยู่เขาเป็นคู่จิ้นกันอยู่ถ้าจิ้นกันจริงมันจะต้องทำแบบนี้ได้มายืนจ้องตากัน
ตาหนูด้วยพี่ มองอยู่นี่ไง ไม่เห็นจะมองตาอยู่เลย
อุ้ยอุ้ย
ช่วยด้วยฮิปโปอาละวาด